มาค่ะมาพี่น้องค่ะป๊าดเส้นแหมมื้อนี้ล่ะกินเส้นใหญ่ค่ะเบิ่ง ใหญ่จริงๆนะเซ็ตตัวตำซั่ว กุ้งสดค่ะ บ่มีผักหยังหลายค่ะมื้อนี้ มาเด้อจ้าเด้อ อืม แซ่บ เส้นใหญ่งามงามค่ะ อวบนุ่มดี นุ่มเหนียวเด้งไหมคะ อืม อืมมึง ยำปัดปัด นุ่มเด้งดีค่ะ อืม วันนี้บ่คิดอยากกระเทียมโทนค่ะ อยากกินเรียวๆแบบนี้ไหมคะพี่น้อง เส้นไหม อืม เม็ดกระถิน นี่ อืม อืม โอ้ เผ็ด <laughs> อืม อืม พอเจาะเนาะพี่น้อง ค่อยหายอยาก ช่วงนี้กินหลายไปเลยค่ะ อาการท่านดีอยู่ เป็นวินวิน เมื่อยๆปวดหัวไหมค่ะ แต่ว่าก็ทำงานได้อยู่ แต่ว่าถ้ากินแบบเต็มๆเริ่มมาแล้วนะคะพี่น้องคะ จัดเด้อพี่น้อง แนะนำเลยเด้อ ใช้น้ำปลาร้าของอิหล่าพากินนะ หอมเข้มข้นแซ่บนัวมากค่ะพี่น้องคะ แล้วก็ขนมจีนแห้งแป้งสดนะคะ ไม่ใส่สารกันบูด ไม่ใส่สารฟอกขาวนะ มีโปรโมชั่นอยู่นะคะพี่น้องคะ วันนี้กินเส้นใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ เส้นแบบเด้งยาว ดีดน้ำดีดีเหนียวนุ่มนะคะพี่น้องคะ คนป่วยเป็นมะเร็งก็กินได้นะคะ เส้นข้าวปุ้นอิหล่าพากินด้วยค่ะ พบกันคลิปหน้านะจ๊ะ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า